อันน่ะทั้งพ่อนี่ชื่อว่าจังไดพ่อ
เคยซื้อแอร์เนาะซื้อลิ้นซื้อแอร์
พ่อชื่อเอ
ซื้อแอร์
มาจากประเทศใด
มาจากอเมริกามาจาก USA
USA เนาะพี่น้องเนาะรัฐหยังพ่อ
อยู่แคลิฟอร์เนียเมืองซาน
รัฐแคลิฟอร์เนีย
และเมืองซานดิเอโก เมืองซานดิเอโก
เมืองซันดิเอโก
แม่นละ
โอ้เพราะว่า FC บ่เตียงก็อยู่สหรัฐก็หลายหลาย
แม่น
โดย เพราะสีได้งามเพราะ
คือเราแหละเจ้า
ในไหนนั่นเลยเนาะ
ตัดสินใจ
อันนี้ประมาณเท่าไหร่น้องต้า อีหยังระบาดนี่
อายกล้อง
ไม่ค่าก็อายกันยัง
โอ้ยเนาะ
เท่าไหร่หน่วยนี่
ตัวนี้5,600
5,600
จะโอเคโอเค
โอเคบ่พออ๋อโอเคใช่ ทำสองคนก็ได้หรอก ที่จริงก็บ่ได้นักปานใดดอกเบาอยู่
โดย
เด้อ เอาพี่น้องเอ้ยเนาะ กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพี่น้องเด้อเนาะ ลงมาแต่เหนือพี่น้องเอ้ย มา โผล่อยู่พี่ได้บัดนี้ปั๊มปตทเซโนคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะ พอดีหมดผู้ใหญ่ท่านหนึงพี่น้องเอ้ยพ่อเพิ่นนัดบ่เตียงมานี่ <coughs> เพิ่นบอกว่าสิซื้อตู้เย็น พี่น้องให้บ่เตียงไปให้ ครอบครัวหนึงว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันว่าเพิ่นสิให้ครอบครัวใดพี่น้องเอ้ย นะคือซีเมนต์บ่โอ้เสื้อแดงๆเห็นเนาะ ไปลงไปทักทายเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยไป
โดย
เด้พี่น้องเอ้ย โอ้เห็นบ่ พ่อสบายดีพ่อ บ่อุจิรถบ่ โดย
จับมือกัน
โดย โอ้ยพี่น้องเอ้ย
ได้มาเห็นตัวจริงละบาด
โดย โอ้ยพ่อเพิ่นรอแต่โดนเติบเนาะเอามาผู้เดียวบ่พ่อ
มาผู้เดียว
โอ้ โดย มาผู้เดียวเลย
มาหาเที่ยวมาหาพวกเจ้า จุดประสงค์ที่อันหนึงเป็นมาหาพวกเจ้า
อ๋อ
ตั้งใจมาหาพวกเจ้าก่อนสิไปไทยนะ พอดีดีนะพวกเจ้าไปซื้อโปนก็เลยจึงธรรมดามื้อนี้ธรรมดาก็ลงปักเสแล้ว
อ๋อ
โอเคเลยแคนเซิลไปแล้วอยู่ต่อกัน
อ๋อพอสิลงไปเที่ยวบักเทต่อบ่เจ้า
จะไปปักสีต่อ
โอ้โดย
มาหาพวกเจ้าแล้วก็ หากินข้าวกินน้ำนำกันกันแม่เว้ยมีแต่ได้เห็นแต่ยืนในกันเว้ย
โดยอันนี้พ่อสิไปน้ำเฮาเลยบ่
ก็สิไป
ไปเอาเครื่องเอาไป
เครื่องไปเบิ่งว่าเอาเครื่องได้ว่ากาว่ามันคักมันโอเคแล้วก็เขาจะตัดสินใจโอเคเดี๋ยวนี้แหละมันเหมาะพวกเจ้าแล้วก็เอาแล้วก็
อ๋อพ่อสิไปมอบน้ำเลยบ่
ก็ไปนำพวกเจ้า
โอเค
เท้าจันก็ที่ไปพบเงินคนพอดีบังเอิญเท้าจันมานี่เมื่อกี้ครับ
อ๋อเจอกับอาจารย์
เพิ่นว่าเพิ่นจะไปท่าอยู่เพิ่นโอเค
อ๋อได้ โอ้ยพี่น้องเนาะ ไปมีแต่เดี๋ยวอันน่ะโดยอันน่ะเดี๋ยวไปเดี๋ยวเบิ่งรถเบิ่งล่างแปลงรถก่อนเด้อ ไปพี่น้องไงว่าสิไปแล้ว พอดีนะพ่อเพิ่นไว้กินกาแฟก่อนก็เลย เอารถไปล่างเลยพอดีแหละพี่น้องไงมันบ่ได้อัดฉีดก็เลยแบบโอ้ให้พ่อเพิ่นนั่ง มาบุมาตะปาเนาะ สบายดีอีกรอบนึงพี่น้องเลย
ได้มาที่
โดย
คุณรอท่า
โอ้ยขอบใจหลายๆเนาะนั่งนี่ก็ได้พอเชิญนั่งนี่ก็ได้โดย
เตียงเจ้านี่นั่ง
ถ้าเกิดสิย้อนเสงจักเนาะ ย้อนแท้ โดยเอาละบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง นั่งนี่ก็ได้โดย
นั่งดีว่าเตียงไงโดย
ได้บ่เป็นหยัง
ก็เตรียมตัวจริงแล้วเนี่ย
โอ้สบายดีแม่สบายดี
สบายดี
บ่ตูนบ่แม่
โดย
ยังบ่นอนอยู่บ่นอ
สบายดีเด้อ
อ๋อ
สบายดี
โดยสบายดีแม่สบายดี
มีแต่คนลาวทุกคนเลย
โอ้ นอนดึกอีหลีเนาะ อยู่พุ่นจังโมงผ่อน
เป็น FC เจ้าเด้อ
โดย
จังหวะแล้วนี่
เบิ่งทุกมือได้ดีนะ
เราเบิ่งทุกมือเลย บ่ได้มีรายการอย่างตื่นมาก็เปิด
เมื่อไหร่บ่ได้เบิ่งเจ้าไม่นอนบ่รับ
โอ้ยขอบใจหลาย
ๆเบิ่งทีมงานพวกเจ้านี่แหละ
ฝากเบิ่งพ่อเจ้าเด้อ
โดย
พ่อกับเราไม่เท่าให้เราเนี่ย
พอเท่าค่าตองตัวแล้ว
ต้องไปช่วยเราเด้ เราจะอยู่แล้ว
อย่าว่าใส่ใจกันแน่เนาะ
<laughs> โดย
พากันไปบ้านแล้วอะไร ก็
ก็ว่ามื้อนึงตอนแรกนี่ถ้าพวกว่างที่ลมมันกับอันเท่าจันทร์และเท่าเตียงว่าถ้าว่างๆตอนแรกเราก็สิพากันพวกเพิ่นไปกินข้าวกันนะ เอามาเมื่ออันส่วน YouTube ของพวกเพิ่นนั้นสิพาไปเลี้ยงข้าว
อันนั้น แม่เข้านาย เดี๋ยวสิไป ย่า
ไป
ไป
แม่นั่นไปเฮือนนั่น
โดยแม่นไปที่ พาไปเลยเจ้า โดย
ว่าอันนั้นเราไป รับไปในทางแม่
ขาเป็นเพื่อน
อ๋อ สัญญาณบ่ค่อยปานดีปานใดอยู่แถวนี้
สัญญาณอยู่บางนี้บ่ค่อยแฮง
โดย
โอเคเอาจังซั่นแหละบ่เว้าหลายนะ เว้าหลายมันนอน
โอเค
แล้วผู้หญิงจับดี
โดยอยู่ดีมีแฮง
โอเคครับ
โดยบ๊ายบายเด้อ
สบายดี
โอเคบาย
ยังบ่นอนอยู่นะพ่อเนาะ
นอนดึกเลยนะเพิ่น11 12โมงคืนนอน
โดย
ไป เอากาแฟมากินกัน
ไปสั่งเอาเด้อน้องเด้ออยากหยังสั่งเอาเด้อ
โอ้ย9 โมงฟ้าอยู่ 10 โมงยัง
อ่ะไปสั่งเอาไปสั่งเอา
บ่ค่อย บ่สั่งค่อย
โดยพี่น้องเอ้ยพอบัดนี้ขออนุญาตเนาะพี่น้องเนาะอันเพื่อ FC ยังบ่ฮู้นะบ่เตียงนี่ฮู้แล้วพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าพ่อเพิ่นก็เคยอันน่ะ ติดต่อตั้งแต่ปีก่อนๆเนาะพ่อเนาะเคย
ตอนหลังใจ
ส่งเงินส่งคำมาให้อยู่พี่น้องเอ้ยเนาะอันน่ะทั้งพ่อนี่ชื่อว่าจังไดพ่อ
เคยซื้อแอร์เนาะซื้อลิ้นซื้อแอร์
พ่อซื้อเอ มาจากประเทศไหน
มาจากอเมริกามาจาก USA
USA เนาะพี่น้องเนาะรัฐหยังพ่อ
อยู่แคลิฟอร์เนียเมืองซาน
รัฐแคลิฟอร์เนีย
และเมืองซานดิเอโก เมืองซานดิเอโก
เมืองซันเดเอโก
แม่นละ
โอ้เพราะว่า FC บ่เตียงก็อยู่สหรัฐก็หลายหลาย
แม่น
โดยพี่น้องเลยอันนี้พ่อมาผู้เดียวพ่อเจ้า
มาผู้เดียว
โอ้ตั้งมาลิ้นมาเที่ยวนี่บ่
ตั้งมาเล่นมาเที่ยว
อ๋อจักปีแล้วพ่อบ่ได้มา
ก่อนโควิดนะ
ป๊อดโต
หลังจากโควิด
19 20 21 22 23 24 4-5 ปีเลยเนาะ
ปีแม่
อ๋อ โดยพี่น้องเลยขออนุญาตเด้อพอ มีครอบมีครัวอยู่บ่หรือว่า
มีครอบครัวมี
อ๋อแต่ว่าเพิ่นอยู่พุ่น
เออ
อ๋อโดยแต่เก่าเห็นแบบว่ามาน้ำกันทั้งครอบทั้งครัวนะ อันนี้พอมาผู้เดียวเลยเนาะ
เดียว
มาจากมือพอคิดว่า
มาเดือนครึ่ง
อ๋อ
เดือนครึ่ง
มาเที่ยวเล่าวโดยเฉพาะเลย
มาเที่ยวเราโดยเฉพาะ
โอ้ โดยอันนี้พอมาแตะดนแล้วบ่เจ้า
มาฮอดนี่วันที่23
อ๋อก็บ่เหิงเนาะอ๋อ
แล้วก็นอนอยู่เวียงคืนนึงแล้วก็
มาลงเวียงหั่น
ลงเวียง
มานี่มาไทยคือกันบ่
บ่มาทางสิงคโปร์
สิงคโปร์แล้วมาเวียงเลย
แม่นละ
อ๋อ โดยพี่น้องนี่แล้วก็ พ่อกำลังว่าสิลงไปปากเซ
แม่นละ
อ๋อพอดีเพิ่นโทรหาบ่เตียงว่า บ่เตียงขึ้นเซโปนมาสิลงมาตั้งแต่เมื่อคืนนี่แหละพี่น้องมันแต่ว่ามาฮอดดึกแล้วก็เลย เมื่อยก็เลยนอนบ่ได้โทรหาพ่อเพิ่นเนาะ ก็เลยตื่นมามื้อนี้ก็เลย นัดกับพ่อเพิ่นพี่น้องเลย เพิ่นอยากไปเบิ่งน้ำแล้วก็อยาก ซื้อตู้เย็นไปให้ครอบครัวนึงพี่น้องเนาะทั้งพุ่นแหละทั้งบ้านเพิ่นสิมพุ่นแหละไปเบิ่งไปชมน้ำกัน พี่น้องเนาะ มาผู้เดียวไปเที่ยวพาพ่อเพิ่นไปเบิ่งน้ำเลยมื้อนี้ต่างบ่เคยเห็นเลยนะพ่อเนาะแต่ก่อนเห็นแต่ในโทรศัพท์ มาเห็นเป็นบัดนี้เนาะ <laughs> โดยเดี๋ยวไปเบิ่งไปชมน้ำกันพี่น้องเนาะ พ่อเอพี่น้องขออนุญาตพ่ออายุจักปี
อายุ62 ปี
อ๋อ60ปลายเลยเนาะแต่ว่ายังคือ เนาะคิดว่าประมาณ50ปลาย
แม่น
โดยโอ้
เฮ็ดเวียกก็กำลังกายได้อยู่
อ๋อฟิตเนส
บ่แม่นเฮ็ด อาชีพนี่แหละ
อ๋อ
ทำงาน
แบบว่าทำงานแบบ
รับเหมาสร้างเงินนี่นะ เป็น
เขาก็เลยแบบออกกำลังกายมันก็ได้ขึ้นนั่นเท่าเนาะ โอ้พี่น้องเบิ่งยังแข็งแรงอยู่ <laughs> พ่อนั่งรถยังมาแต่เวียง
ขี่ยนต์มา
ขี่ยนต์ลงมาลงสวรรค์นี่เลยบ่ อ๋อลงมาฮอดเมื่อคืนบ่พอเลยว่าตอน
มาฮอดตะแลง
อ๋อ พ่อคือมาพักอยู่ชิโน่นี่คือบ่พักอยู่สวรรค์เลย
พอต้องขึ้นมาพักอยู่เซโนนี่เราก็ลืมว่าไปว่ามีลูกสาวนี่
อ๋อโอเค อ๋อ
มาพาลูกสาวไปเที่ยว
อ๋อ
มีลูกสาวอยู่นี่แต่ก่อนก็ว่าที่มาอยู่นี่แหละแต่ว่ามันเป็นไปบ่ได้กับมีลูกสาวอยู่นี่
อ๋อคือพอสิมาชิโน่สิลงปักเซนี่มาพาลูกสาวไปน้ำเลย
แม่น
อ๋อโดยก็ได้มาพักอยู่นี้ เจ้า พอดีเลยพี่น้องเลยเนาะ
ก็ดี
บังเอิญ
เจ้าเดี๋ยวได้
เดี๋ยวพอดีอยู่ใกล้นี่เลยเนาะมาใกล้นี่เลยพี่น้องเลย
พอดีตั้งใจมาหาพวกเจ้าแดงพอดีตั้งใจมาหาลูกสาวแดงที่นี่ก็พอดีเลย
ได้เจอทั้งสองอย่างเลย
สองอย่าง
ลูกสาวพร้อมเจอทีมงานบ่เตียงพร้อมเนาะ ก็น่าจะตอนนกตอนเร่งพูดแหละพอ น่าจะเพราะว่ากลางเว้นนี่ไปไผไปมัน
เข้าใจ
<laughs> เวียกไผเวียกมัน <laughs> มีมาตอนแรกเนี่ยจะเจอเพื่อนกันนัดมาเจอนั่งบนใดบนหนึ่งสักเล็กสักหน่อยได้อยู่
อันนี้ให้เจ้าเป็นคนจัดแจงเรื่องนี้ว่าบอลได้เหมาะสม เขาติดต่อเจ้าก็ติดต่อเจ้าไป
ได้ โดย
เราจะไป
พอจะเขียนไปเลยทีมงานเนาะได้
นั่นว่าได้เห็นนั้นเนาะได้ลงได้นั้นกัน
โดย
เห็นแต่อยู่ใน YouTube
ถ่ายรูปถ่ายห้อยจักเทื่อหนึ่งเนาะโดนๆได้มา 4-5 ปีเพื่อจะได้เจอ
เนี่ย
พี่น้องเลยโอ้ย ขอบมกขอบใจพ่อเพิ่นหลายๆเนาะที่
โอเค
ให้เกียรติมาหาทีมงานเฮา
พวกเจ้าทำงานได้ดีละ
โดยพ่อโดย
ซัพพอร์ตทีมงานพวกเจ้าดีได้ดีละ เดี๋ยวพวกเจ้าทำจากนำใจจริงแล้วก็ ก่อนจะว่า
โดย
อยู่ต่างประเทศพวกเจ้า ยอมมักเจ้าไล่ไปยอมอยู่ตรงนั้น
โดย ขอบใจหลายๆ อ่ะจังหน่อยรอกาแฟมาก่อนพี่น้องเลย
เนี่ย เดี๋ยวเราอีกคนที่การเนาะนั่งตัวเลยเมื่อย้กัน
โอ โต บะหมี่เสิร์ฟ
เด้
ลึกเด้โดย เป็นเด็กเสิร์ฟอยู่ไม่ซ้อนซะ
เนาะ
เป็นทางยูทูบเบอร์เป็นทางอัน เด็กเซิร์ฟเลย
โดยเป็นตากล้องได้เบิดทุกอย่าง
เออ
พี่น้องเลย
ว่ามีโอกาสอยากให้มันเสร็จ
มาจะหลอดมาให้
มีโอกาสอยากเป็นเซรับเขาอยู่ค่อยตั้งแต่เขาเป็นตั้งกองนั้นเขาอยู่ จุดประสงค์ค่อยมานี่ค่อยก็สิไปตรงนั้น เที่ยวทางเรื่อง
โดยแม่นแหละแม่น ทางพ่อเพิ่นเลี้ยงพี่น้องในมื้อนี้ป้าโตได้กินของแซ่บกับบาดนี่ เอาไปคืนเพิ่นก็ได้เด้อเอาหลอดมานี่เด้อ เอาชิมมึงดูชิมมึงดูแซ่บอยู่บ่โอ้ยพี่น้องเอ้ย จักจอกเท่าไรจอกละ30ปลายได้เด้อเดี๋ยวนี้นะ
ขึ้นเลยเนาะ
อีดี
เอ๊ะ
เพลงนะพี่น้องเอ้ย
เป็นอะไรเนาะ
แซ่บบ่น้องมิก
อันนี้
เพราะว่าเราบ่มักหวานปานใด
พอดีงาม
วางได้
พอเพิ่นกินหยังพอน้ำทับทิม นี่เพื่อสุขภาพเนาะ โดย นี่บ่เตียงกินอันนี้พี่น้องเอ้ยจักมันยัง เครื่องเคี้ยวเครื่องดำ
มีบ่
เอา
โอ้ยเนาะ
เอาก็เห็นในก็ชี้เอารถเอา
แต่เจ็บท้องไปได้บัด
โหเลย เดี๋ยวว้าว
ยาเราต้อง ยาแก้เจ็บท้องมีอยู่
เออหนาอยู่ไป
ที่สม
แม่นแล้ว
องุ่นทั้งลุ่มนะองุ่น
ฮะ บ่ทั้งเทิง
ทั้งเทิงนะกาแฟ
ทั้งเทิงบ่เรียง
เตะเลี้ยง พอดี
แซ่บ
พอเตียงกับโบค่อยหวานนั่นปะนะ สมๆหวาน
หน่อย
แซ่บแซ่บ
เลี้ยงเลี้ยงได้เลยก็ดีของวานทุกคน
โดย บ่ไหวเมก็เป็นเบาหวานอยู่ยันติดมา ยันเป็นกรรมพันธุ์นั่นกับปานนั้น โดยเอาพี่น้องเอ้ยนั่งรอรถจักหน่อยล้างรถแล้วก็ไปต่อเนาะ ไปพี่น้องเอ้ยบาดนี้เรียบร้อยแล้ว มาโทรศัพท์ไอ้ชื่อก็ได้ น้ำเนิบพี่น้องเอ้ยมา ไปไปไป รถเรียบร้อยแล้วไปป้าเด้อ <laughs> ไป โดยเพาะ นี่ก็ได้เพาะไปนี่ก็ได้โดย
เอาคนนั่ง
บ่อันนั้นนั่งทั้งข้าง โดย นั่นแหละไปไปรถพอนั่งข้าง ไป ไปพี่น้องเลยเนาะมาฮอด ตลาดปะนี่ก็สิไปเบิ่งตู้หยกตู้เย็นก็เด้อ พอมันสิซื้อตู้เย็นว่าสัตว์ สวัสดีพี่น้องห้าน เจ้าของห้านมิตรจีรีอยู่บาทนี่
ไปทางไหนเบิดแหละ
ลักเอาก่อนเด้อ
แต่
ไปโจมขึ้นรถเลย
แล้วผู้ใดได้มีไล่คนจมแท้ได้
ขึ้นคนละเครื่องละเครื่องรถ
โดยพี่น้องเลย น้องต้าเฮาเก่า เอาเดี๋ยว ให้พ่อคัดเข้าไปเบิ่ง
เอาเจ้าเข้าไปเบิ่งแล้วเจ้าแนวได้ว่าเหมาะสมเจ้าจะ
สบายดีเด้อน้องเด้อ
สบายดี
พอต้องการ
เอาแต่เจ้าว่า เอาแต่เจ้าคิดว่าโอเคอันนี้เหมาะสมกับ
ราคาสมมาควร
มีปัญหา
อ๋อเพราะว่ายันว่าจะฮู้ว่างบพอประมาณเท่าไหร่ตั้งมานะ
เอาบ่มีปัญหาตรงนั้นว่าแนวได้มันโอเคเฉพาะกับเจ้าแล้วก็
อ๋อ โอเคตู้เย็น
ตู้เย็น ตู้เย็น
มาออกมาเบิ่งใช้น้องสีได้ใช่นะ ฉันน้อยก็บ่อยู่บ่
อ๋อ
ไปมุกอีกแหละโอ้ยเนาะ เอาสนะ
เครื่องห้าก็แกะเมื่อวานนี่
เครื่องหากะแกะ ขี้ฝุ่นขึ้นลายแท้ซะนะ
ลม ลม
<laughs> แม่นบ่ตัวกันไปจัก
บ่แม่นเฮาก็แก้ปีแล้วมันบ่
เลย เพราะสีได้งามเพราะ
คือเพื่อเราแหละเจ้า
ในไหนนั่นเลยเนาะ
กับเจ้าเอง
ตัดสินใจ
อันนี้ประมาณเท่าไหร่น้องต้า อิหยังระบาดนี่
ญาติ อายกล้องเรา
ไม่ค่าก็อายกันยัง
โอ้ยเนาะ
เท่าไหร่หน่วยนี่
ตัวนี้หา1,600
5,600
เจ้าโอเคโอเค
โอเคบ่พออ๋อโอเคใช่ <laughs> ด้วย
เอาเลยเนาะ
รุ่นนี้
โย่ฮะ
ราคาเดียว
คือกัน
เดียวกันเลยแต่ต่างแต่คนละสีซื่อ
แต่บ่เตียงมักสีที่งาม
บ่
เนาะ คือสีงามๆเด้อ
อยู่ในเรือนก่อนสีนี้
เอาตัวนี้แหละ โอเคเน่ ทั้งพี่นี่ที่ใหญ่โพดนักโพดเนาะ
ตัวนี้เลยเนาะ
ประมาณนี้แหละ
สิยกผู้เดียววะบ่ฮักก่อน
ฮะ
สูตร
ผมมีตัวใหม่บ่
เอาตัวในแก๊สได้บ่
ได้
ในแก๊สก็ได้เป็นหยังมันมีในแก๊สมันจะตูดออกมาให้กัน
เนาะตัวนี้เป็นตัวโซ่แล้วก็ได้เอาสูตรเก่าอะไรขึ้น
สี เดี๋ยวเราเบิ่งกันเด้อ
ตู้เย็นพี่น้องเอ้ย ท่อ ตู้เย็นพัดลมโทรทัศน์มีเบิดเนาะ
วันเท้าจันทร์วันไปบ่คือว่าเพิ่นมาสิท่าอยู่
ยันไปถ่ายอยู่พุ่นเพาะ
เพราะว่าไม่แล้วเพิ่นเอาไปท่าอยู่เพิ่นน่ะ
ติดกัน
ว่านางนั้นเราเป็นคนสลาดนะคนไทย
มันได้
พอเบิ่งแววตาเราโอ้โหคนนี้
แม่นแม่นแม่น
เอาเว้ายังบ่
จะถามสีให้แป๊บ
ไม่ค่าบ่จัก
มันมีหมายแล้วเราบ่จื้อว่าเป็นหมาย
ยันบ่ถึกสี แต่ว่าอันเดียวกันเบิด 5,600 บาทพี่น้องเนาะรุ่นนี้ รุ่นสองสั้นนี่ได้ซั่น
โดยตัวนี้ 13,900
โอ้โหหมื่นปลาย บ่ไหวบ่ไหวบ่ไหวแพง
ซ้ำนี่แล้วพอดี
พอดีงาม 5,000 กว่าบาท ประมาณ200ปลายเนาะบ่แม่น บ่ฮอด200 100มัน180 170-180 ดอล ซื้อไปให้เพิ่นคือเก่าหั่นแหละผู้ใหญ่เพิ่นมาจากต่างประเทศมาแต่ซื้อมาซื้อเองเลย
มาซื้อเองเลย
แม่นแม่นแม่น
โอ้ยเดี๋ยวนี้เพิ่นหลังเพิ่นสร้างมาโอ้ยไปเอาตู้เย็นให้เขาเจ้าแล้ว
<laughs> โดย
แล้วไปเล่นนำแล้วไปเบิ่ง
โดย ฮะสักหน่อยพี่น้องเลยรอให้ไอ้นั่นเพิ่นมาก่อน กระนบมือ
โอ้คักจะได้น่ะ
หาหมากบ่ได้พี่น้อง
หา
มากคนนี้น่ะ
เราไปติดตามกันมันกล้วยอันเซโนเนาะ
ยายเรียกคนละหน่วยคนละหน่วยว่าพอดีหาคน
เนาะ
ครบพอดี
โอ้
ครบพอดี
ย
คนละลูก
พี่น้องเอ้ย ซื้อกินเองนี่แหละเว้าหยอกน้องเพิ่นเนาะ เรือกินแต่เมื่อวานนี่แบ่งกินบ่แม่นเรือกินแบ่งกินครึ่งหนึง
แบ่งครึ่ง
มาตอนเฮาให้ก็ลืมแล้ว
บ่แม่นหยังหรอกมันบ่สุกก็ชื่อวันนี่
วานนี้ท่านได้สุก
นี่ก็มาป้องฟาร์มเราเพื่อทายมาเรือกินเนาะ
<laughs> มันก็เลย มัน
บ่แซ่บได้กล้วย
แซ่บ
บ่ได้ใส่ยงใส่ยา
ธรรมชาติ
แถวนี้บ่สู่มีเลยมีแต่กล้วยอันนั้น
กล้วยธรรมดา นี่กล้วยไข่ เอามื้อหน้าสิเอาจะเครือหนึงมาฝากมาอันตัวนี้อันเอาขึ้นรถเลยเนาะพี่น้องเอ้ย ตัว มา ประตูน
เอาจังไดนี่
บ่ได้นักปานใดดอกโอ้ยพอครับ หามสองคนก็ได้ดอก
เด้อ
ที่จริงก็บ่ได้นักปานใดดอกเบาอยู่
โดย
เด้อ
เดี๋ยวเก็บก่อนแป๊บนึง
โอ้ยเนาะ ได้ละประตูเลย เอา กระเด้งงับขึ้นไปหันก็ได้ เอานี่เต็งบานี่กระสอบเข่าทับไว้ ตูดมาจำ เจ้าเข้านะ นั่นแหละ
ร้อย โอเคโอ้เนี่ยตึง
ตึงเล่นนี่ข่อยสิฮักไปแล้ว
หรือว่าจะเอาอันนั่นบ่ เอาเชือกฟางบ่มัดจักหน่อยนึง
เดี๋ยวมันกระแทกกันนี้เดี๋ยวมันสิหักไปโอ้ไปต่อไว้โอ้จะบีบรีโมทนะ บ้ามันกระแทกเดี๋ยวมัน
อ๋อได้แล้วทำนี่ก็ได้แล้ว
เอาห้องแล้วบ่เอาอัน
เวลารถแล่น
เข้าห้องข้างใน
มีแต่เอาเชือกมามัดจักหน่อยก็ได้
เชือกฟางมันหน่อยนึง
แล้วเอาใส่ข้างในก็ได้บ่ต้องเข้าใส่ข้างใน
นี่ก็พอ
เอาซอกเข้าไปข้างในนะบ่
นอนบ่
มาข้างหน้า
นอนบ่ได้ได้ตู้เย็นเดี๋ยวน้ำยามันเสียนะ
อย่าประตูข้างหน้า
นอนบ่
บ่นอนบ่ได้
บ่ได้
อ๋อได้แล้วนี่ก็พอได้แล้วเพราะทางมันบ่ได้ยากปานใดนะ ได้อยู่ดอกได้อยู่ดอก
งั้นมันกระแทกแล้วเรามันที่มัน ว่าผมหมายความว่าเอาซบเข้าใส่ในนี่ ใส่ลุ่มหัวนะ
เอากระสอบเข้าบ่
เอาหนึ่ง เอานี้มากองซบเข้าใส่กันมันจึงบ่เลื่อนออกมา
เอากระดาษบ่ เน้นเลยเนี่ย
เออ
เนี่ยเอาใส่เอาหนึ่งเอาที่มันลุ่มนี่บ่
เอาที่ห้อง
เอาพายางก็ได้เออพายางห้อง
เนาะ
เออโอเคนั่นแหละ
โอเค
ชุบ
โอเคโอ้ยเนี่ย
โอเคได้ละ ไปจ่ายเงินเพิ่นพี่น้องสบายนี่ โธ่ ยังเสือกล้องยังคือ มุนบ่เลยนี่ ฮะ <laughs> เอ้ยพี่น้องเลย ไปเดี๋ยวไปเบิ่งไปรุ่นไปชมน้ำกันเนาะ
ได้ ราคาก็ได้
5,600 บาทเนาะ
เดี๋ยวลดให้ราคาพิเศษอันขายให้มือกล่องก็ได้เอา5,300
ราคาพิเศษ
บ่ถ้ามันซ้ำแล้วมือกองกองอยู่นี่นำใช่ป่ะเดี๋ยวมือกองไปบ่ได้เลย
<laughs> คือบ่รุดหลายแท้บ่รุบบ่
เออ
โดยได้อยู่ได้อยู่
อ๋อ
เคยซื้อประจำไอเตียงมาซื้อตลอด
ถ้า เป็นเงินดอลลาร์
ถามน้องเพิ่นเลยก็ได้เพราะว่าเพิ่นอัตราแลกเปลี่ยนเพิ่นฮู้เบิดเลย
เพราะว่า เงิน
อืมอ๋อตา
เพราะยานเงินนี้มันที่บ่พอนี่นะ
โดย
เงินดอลลาร์
เป็นเงินดอลเท่าไหร่
เป็นเงินดอล
เป็นเงินลอน
เป็นเงินอันนี้เงินอันนี้8 ปีอันนี้เงินบาทเนี่ยตกอยู่ขึ้นมา
8 ปีอ๋อ
แต่ตอนมา
มันได้รถ
เออ
ว่าไล่เงินดอลลาร์มา
โดย
หรือว่าพ่อเอาจังซี่ก่อนก็ได้พ่อเอาเงินดอลแลกเงินบาท
โอเค
เพราะว่านี่มันก็ห้านแลกเปลี่ยนอยู่
โอเคโอเค
แลกเงินบาทมาได้จังเอาเงินบาทจ่ายกลับคืนมันจังบ่งงเนาะ
เลย
โอเคครับ
<laughs>
แลก300คนเนาะ
300เนาะ
โดย
ได้อยู่10,000 กับ 200
10,200
10,000 กับ 200 บาท
เอา ลบให้อันค่าตู้เลยเนาะ ยังอยู่4,900
พอดีได้อันอาหารตอนแรกเรานั่งกินข้าวกัน
<laughs>
เดี๋ยวแป๊บนึงเด้อไปแตก
ไปแตกโอเคโอเคพี่น้องไงเพิ่นไปแตกก่อน มาเฮาก็สิ มาจบคลิปอยู่พี่น้องเอ้ยเพิ่นยังไป เปลี่ยนเงินน้อยอยู่เนาะ ไปบ่เตียงก็สิเดินทางต่อก่อนพี่น้องเอ้ยพาพ่อเพิ่นไปนํเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิ ไปมอบพุ่นแลถึงบ้านเพิ่นสิมพุ่นแหละไปรุ่นไปเบิ่งไปส้มน้ำกันว่า สิเป็นของไผรอบนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยรอบก่อนเป็นของน้องน้ำผึ้ง รอบนี้ก็พุ่นแหละน้ำมันนั่นแหละไปเบิ่งไปส้มน้ำกันเด้อพี่น้องเอ้ยขอบบุญขอบคุณขอบมกขอบใจพ่อคนในไลน์เนาะที่ช่วยเหลือทั้งน้องๆเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ เพิ่นเห็นในคลิปว่ามีความจำเป็นมาซั่นเพิ่นขาดแคลน ยังบ่มี ตู้เย็นใช้พี่น้องเอ้ยไปรุ่นไปเบิ่งไปชมนำกันคลิปต่อไปเนาะสำหรับมื้อนี้ขอตัวจบคลิปไปเพียงส่ำนี้กันเด้อสบายดีพี่น้องเบิดสุขุทุกคนพี่น้องเอ้ยไป บ๊ายบายต่อคลิปหน้า